ทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นะคะแต่เชื่อว่าจะสามารถแล้วเสร็จได้ทันในวันพรุ่งนี้ส่วนกระแสข่าวที่ว่าจะมีการโยกย้ายพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นนายสุเทพเห็นว่าหากเป็นไปตามข่าวจริงก็จำเป็นต้องตอบคำถามกับประชาชนให้ได้ค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณ สสสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับโผคณะรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีโดยเชื่อว่าจะมีความชัดเจนในวันพรุ่งนี้พร้อมกับไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กระแสข่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมโยกย้ายพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยจะให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามารับตำแหน่งแทนโดยต้องรอให้มีการโยกย้ายก่อนจึงจะสามารถพูดได้แต่ก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยคงมีเหตุผลและต้องตอบคำถามของประชาชนให้ได้ขณะเดียวกันขอให้ทุกฝ่ายทำใจให้สบายอย่าวิตกกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ส่วนกรณีที่กรมสรรพากรมีมติเตรียมคืนทรัพย์สินกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทให้กับนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาชินวัตรบุตรชายและบุตรสาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นนายสุเทพกล่าวว่าส่วนตัวคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นเช่นนั้นเพราะพันตำรวจโททักษิณมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเอาทรัพย์สินคืนแต่พรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าทรัพย์สินดังกล่าวพันตำรวจโททักษิณได้มาอย่างไม่ถูกต้องและหากเอาคืนก็ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันทั้งนี้เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับหากเข้ามาทำหน้าที่รัฐบาลเพื่อพวกพ้องของตัวเอง